ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมกับวิธีการเล่นของการเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาน้อง Teemee นะฮะตัวบ้าเลยวะเนี่ยชื่อโคตรจะยาวเลยนะครับแต่ก่อนเข้าไปดูขอนิดนึงนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูกันมานานแสนนานแล้วไม่กดให้กันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือในส่วนของไอเทมนะครับไอเทม Teemee เนี่ยก็สามารถออกได้ 2 แบบด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือเราจะเลือกก่อนว่าเราจะเป็นแท้งหรือว่าจะเป็น Teemee ที่สายตดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นสายแท้งแหละนะครับก็จะเริ่มเป็น Earth Gem นะครับซึ่งก็เลือกได้อีกในสถานการณ์หลายๆสถานการณ์นะครับถ้าอยากจะปกป้องเพื่อนมากๆนะครับแบบอยากจะกดโล่ให้เพื่อนก็เอาเป็นอันแรกนะครับ Barrier อันนี้ถ้าอยากเปิดตาอีกทีมมี เขาเรียกคิวเลนนะครับอีกทีมมีอูคองอะไรพวกเนี้ยก็เปิดตาหรือว่าแบบเปิดพุ่มยากก็ออกเป็นเปิดตานะครับหรือว่าถ้าอยากเป็นเร่ง damage ซึ่งส่วนมาก Teemee จะไม่เล่นสายนี้ก็หรอกก็เป็น Eradicate นะครับกด skill ไปปุ๊บอีกฝ่ายจะ slow แล้วก็โดนเป็น True Damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันสำหรับอันนี้หรือว่าอีกทีมมีดาซี่โลลีออนหรือว่าตัว stun หนักๆนะครับก็ออกเป็นในส่วนของ Cleansing ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าเราจะออกเป็นแบบไม่อยากกดรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบมือช้ากดไม่ทันเอาเป็นอันนี้นะครับ Mother Earth นะครับเป็น Genesis อันนี้ก็จะเป็นแบบเพิ่มเกราะให้ทีมที่อยู่ข้างๆเพื่อนที่อยู่ข้างๆนะครับก็โอเคเหมือนกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยบอกเลยว่าแล้วแต่นะครับว่าจะจัดเป็นแบบไหนแล้วแต่ในเกมนะครับโอเคต่อมาครับผมในส่วนของรองเท้าสามารถออกได้2อันนะว่าจะเป็นรองเท้ากัน CC หรือว่ารองเท้าวิ่งเร็วก็แล้วแต่รูปเกมครับถ้ากัน CC เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบนัวๆไปแทงให้เพื่อนแล้วก็ไปชุบให้เพื่อนในจังหวะสำคัญนะครับถ้าเป็นรองเท้าวิ่งเร็วก็จะแบบเป็นทำจังหวะพาเพื่อนไปตดให้เพื่อนเปิดให้เพื่อนวิ่งตามเพื่อนที่แบบพวกฟาร์มเร็วๆเช่นเอรันดอร์ไฮอาเตะอะไรพวกเนี้ยก็ประมาณนี้ต่อมาครับผมไอเทมชิ้นต่อไปก็ค่อนข้างจะสำคัญครับถ้าเราอยากได้ลด cooldown นะครับก็ออกเป็นในส่วนของ The Aegis นะครับก็จะได้ลด cooldown ได้เพิ่ม mana นะครับแล้วก็เพิ่มเกราะค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เป็นไอเทม sup ชิ้นต้นๆสำหรับพวก support เลยก็จะออกแนวนี้นะครับต่อมาครับถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบโดนตีนเยอะนะครับโดนทุบเยอะโดนกระทืบเยอะในตอนต้นเกมออกเป็นไกอาจะดีกว่าใน Aegis นะครับแต่ Aegis เนี่ยจะช่วยเพื่อนดีกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ละอยากได้ลด cooldown หรือว่าอยากได้เลือดเลือกมานะครับอยากได้เลือดไกอาอยากได้ลด cooldown Aegis นะครับประมาณนี้ซึ่งสามารถสลับกันได้อยู่แล้วหลังจาก4ชิ้นนี้แล้วคือฟรีสไตล์เลยนะครับเช่นถ้าเราเจอ mage damage เวทเยอะๆก็ชิ้นต่อไปออกเป็นทรอยก็ได้ครับหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นออกเป็นในส่วนของ Mail of Pain อะไรเงี้ยก็ออกมากันแท้งตะมุตะมิไปก็ว่ากันไป นะครับประมาณนี้ครับในส่วนของไอเทมโรมมิ่งของ Teemee สำหรับฉบับผมนะบอกก่อนว่าฉบับผมนะครับโอเคครับต่อมามาดูในส่วนของ rune นะครับ rune เนี่ยก็สามารถเซตได้ด้วยกัน2แบบนะครับสำหรับ Teemee เนาะ rune แบบแรกเลยครับกดเข้าไปที่ ขวามือนะครับไอ้ตรง rune ข้างบนเนี่ยนะครับปุ๊บเลือกเซตแนะนำครับแล้วเราก็เลื่อนมาตรงแท้งนะครับตรงแท้งเรากดคลิกอันนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น roam เขาเรียกว่า rune roam พื้นฐานนะครับที่ผมคิดว่าเกือบ 90% ใช้ rune นี้สำหรับ roam นะไม่ได้หมายความว่า Teemee นะสำหรับ roam 90% คือถ้าคิดไม่ออกก็บอก rune เนี่ยนะครับก็จะเป็น Golden Body นะครับ Protect แล้วก็ Prowess ครับผมซึ่ง rune นี้จะให้เขาเรียกว่าให้ความแข็งเยอะมากแล้วก็ให้เลือดนะครับให้ความเร็วการเคลื่อนที่คือแบบครบทุกอย่างสำหรับพวกโรมมิ่งนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับอีกสายหนึ่งถ้าแบบคิดไม่ออกแบบไม่อยากเล่นสายนั้นแต่อยากแบบเล่น Teemee วิ่งเร็วๆนะครับก็เล่นเป็น Golden Body 10 ครับ Golden Body 10 Spirit 10 นะครับเอาไว้วิ่งเร็วแล้วก็เป็น Prowess 10 นะครับจริงๆก็คล้ายๆกันแค่เปลี่ยนตรงกลางจาก Protect เป็น Spirit นะครับก็จะข้อดีข้อเสียจะต่างกัน Protect อ่ะจะอึดนะครับจะมีรีเลือดต่อวินาทีด้วยจะทำให้เราแบบต่อให้โดนตีแล้วแบบวิ่งเข้าไปในพุ่มหรืออะไรพวกนี้ไปแอบแอบแล้วเลือดมันก็จะเด้งนะครับแต่ Spirit คือจะวิ่งเข้า fight ได้เร็วมากนะครับก็แล้วแต่ว่าเซตแบบไหนแต่ว่าในเกมเนี้ยผมเซตเป็น Protect ตรงกลางนะครับ Golden Body Protect Prowess ประมาณนี้นะครับต่อมามาดูในส่วนพลังแฝงนะครับพลังแฝง Teemee ผมอาจจะแปลกหน่อยนึงนะผมจะใช้เป็นตายเกิดครับเพราะผมเน้นแบบตายแทนเพื่อนทำจังหวะให้เพื่อนนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็น heal นะครับหรือใครไม่ชอบเอา heal ก็เอามาเป็นลด cooldown ของ Challenger Skill ก็ได้ไม่ค่อยแนะนำแข็งนะเพราะว่ามันเป็น roam อะผมมองว่า roam ไม่ค่อยเหมาะกับการใช้แข็งสักเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ใช่ตัวเปิดจังหวะอะไรจริงๆไม่เหมาะนะครับโอเคไม่ heal ก็ลด Challenger Skill นะต่อมาก็เป็นส่วนของอันนี้ครับผม Minion Killer เราจะเอามาแบบต้นเกมเราวิ่งไปกับ mage นะครับต้นเกมถ้าเราออกของ roam เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราตี creep ตาย mage ก็ได้เวลได้เงินเท่าเดิมนะครับเพราะงั้นการที่เราแบบช่วย mage เคลียร์ creep หนึ่งตัวแปะเราก็วิ่งเข้ามาช่วยป่าอีกเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้ mage ไม่ค่อยลำบากมากกับการเคลียร์ creep ตอนแรกนะครับ mage จะเวล2เร็วแล้วเข้าไปช่วยป่าเร็วนะครับก็เป็นพลังแฝงที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับMinion Killer นะครับหรือ creep สังหารต่อมาเนี่ยผมก็ใช้เป็นตายเกิดนะครับเพื่อที่จะแบบรอตีอะไรเงี้ยตายเกิดแล้วก็กดเกิดมาใหม่นะครับหลังจากนั้นครับผมพลังแฝงอีกอันก็จะเป็นอันข้างล่างก็จะเป็น Devourer นะครับฆ่าได้เลือดนะครับแล้วก็ Bone Cutter เอาไว้แบบออกรองเท้ากันซีซีออก Bone Cutter นะครับก็จะได้ลด cooldown เอ้ยไม่ใช่ลด cooldown ลดเขาเรียกว่าลดความนานของการ stun ลงประมาณ 47.5 วิซึ่งถือว่าลดเยอะมากๆก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของพลังแฝงซึ่งใครไม่ชอบพลังแฝงนี้ก็สามารถเซตเป็นพลังแฝงปกติอะไรพวกนี้ได้นะครับเช่นพลังแฝงพวกนี้นะครับเป็นแบบพลังแฝงถึกๆทนๆไปนะครับพวกเนี้ยนะครับก็เล่นตามนี้ก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบผมชอบตายเกิดมากกว่าประมาณนี้นะครับในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงในส่วนของวิธีการเล่นการเดินเกมพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยยังไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมทุกคน โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการเดินเกมการช่วยเพื่อนฟาร์มของหนึ่งในโรมมิ่งที่เก่งที่สุดในเกมนี้นะครับอย่าง Teemee เรียกว่าข้อดีคือช่วยเพื่อนฟาร์มตังช่วยเพื่อน boost เงินได้โคตรที่จะดีนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งในส่วนของไอเทมโรมมิ่งนะครับหรือ Elemental Gem นะครับตอนนี้ก็ได้ถูกปรับขึ้นมาใหม่นะทำให้ไอเทมชิ้นนี้ต่อให้เรา last creep นะครับก็จะไม่เป็นการดูดเวลไม่เป็นการดูดเงินนะครับเพราะงั้นผมเลยเอาพลังแฝงในส่วนของ Minion Killer มาตี creep หนึ่งทีแบบมาช่วยกลางแบบตีหนึ่งแปะแล้วก็แบบวิ่งเข้าไปช่วยป่าต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าที่เห็นว่าวีล่าตังมันน้อยอ่ะเพราะว่าผมยืน boost เงินให้มันอ่ะแต่มันวิ่งถอยมามันไม่ยอมเอาตังค์ไม่ยอมเอาเวลเองก็เรื่องของมันครับผม <laughs> โอเคต่อมาพูดถึงการช่วยเพื่อนฟาร์มนะการช่วยป่าฟาร์มเนี่ยทุกตัวไม่ว่าจะเป็น Teemee หรืออะไรก็ตามเราสามารถช่วยป่าฟาร์มได้นะครับจะทำให้ป่าฟาร์มเร็วขึ้นแล้วก็เวล4เร็วขึ้นข้อดีคือ ป่าเร็วแต่ข้อเสียคือเลน carry จะลำบากนะครับเลนข้างจะลำบาก mage จะลำบากเพราะงั้นการหยิบ Teemee มา roam เนี่ยก็มีเป็นดาบสองคมแล้วกันข้อดีข้อเสียแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่น roam แล้วคิดว่าแบบนี้กูจะ last creep ป่าก็ได้สินะครับโปรดหยุดความคิดนั้นนะครับถึงว่าเราเนี่ย last creep ป่าได้จริงป่าได้ตังค์ได้ EXP ปกตินะครับแต่สิ่งที่ป่าเสียไปคือ stack นะครับไอเทมฟาร์มของป่าเนี่ยค่า creep ป่า1ตัวจะได้1 stack เก็บสูงสุด30 stack นะครับเพราะงั้นได้โปรดอย่า last creep ป่านะครับผมบอกเลยว่าพระเจ้าอาจจะให้อภัยคุณนะครับกับการ last creep ป่าแต่ผมไม่ครับบอกเลยว่ามันต้องล้างด้วยเลือดครับถ้า roaming last creep ป่าเมื่อไหร่ด่าพ่อแน่นอน บอกเลยด่าพ่อแน่นอนครับผมไม่มีทางที่จะหยุดแล้วก็การเล่นโรมมิ่งอย่างแรกเลยคือรับ damage แทนเพื่อนนะครับรับ damage แทนเพื่อนของโรมมิ่งเนี่ยไม่ใช่การเดินไปโง่ๆรับ damage แล้วให้แม่งตีเราจนตายแล้วบอกกูแทงแล้วไม่ใช่แต่เป็นการรับ damage แบบเมื่อกี้ที่ผมรับคือแบบอ่ะเห็นป้อมจะตีเพื่อนใช่ไหมเราเข้าไปรับก่อนเข้าไปรับเลยเพื่อนทำ damage ทำ damage ทำ damage แล้วก็ให้เพื่อนออกมาแต่ถ้าเพื่อนมันดันทะลึ่งไม่ออกมาก็ปล่อยแม่งตายไปเถอะครับ มันเกินทนแล้วนะครับปล่อยมันตายไปเถอะนะครับการรับ damage อย่างที่บอกนะว่ารับให้มากเท่าที่เราจะรับได้แล้วก็พยายามหนีออกมาแล้วก็ที่สำคัญอย่าไปยืนรับตีนโง่ๆนะครับเช่นไม่มีใครเลยตรงกลางมีมันอยู่3คนกูวิ่งไปรับ skill แล้วให้โดนตีให้เลือดเหลือ 10% แล้ววิ่งกลับมาบอกกูแทงแล้วนะครับแบบนั้นเนี่ยไม่ว่าเล่นอะไรก็ไม่เกิดหรอกครับจริงๆ <laughs> วิธีการเล่น Teemee อีกอย่างนึงครับคือชุบเพื่อนในจังหวะที่ใช่นะครับชุบเพื่อนในจังหวะที่ใช่คือเก็บชุบไว้เพื่อน นะครับยิ่งเป็นต้นเกมเนี่ยถ้าเราจะตายแล้วแบบไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆก็ปล่อยตายไปครับปล่อยตายไปไม่ต้องคิดอะไรนะครับไว้แบบเกิดมาใหม่ก็ค่อยมาชุบเพื่อนละกันนะครับสำหรับผมนะในความคิดผมนะเนี่ยเวลาเล่น roam พยายามโซนนะครับโซนก็คือยืนให้เพื่อนของเราอ่ะเห็นพื้นที่ใน map นะครับจริงๆมันมีโรมมิ่งอยู่หลายประเภทเลยแต่ว่าโรมมิ่งแบบ Teemee เนี่ยเป็นโรมมิ่งที่เล่นง่ายที่สุดนะครับเพราะมันช่วยเพื่อนฟาร์มง่ายเนี่ยมันช่วยเพื่อนฟาร์มได้นะครับมันช่วยเพื่อนฟาร์มมัน boost เงินให้เพื่อนนะครับไม่ว่าจะอยู่กับใครก็ทำให้คนนั้นรวยไปหมดนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโรมมิ่งที่ดีที่สุดในเกมนะก็ถ้าหลุดก็เอา step นี้ไปเล่นได้ช่วยเพื่อนสบายๆเนี่ย วิ่งตีปุ๊กแป๊กปุ๊กแป๊กปุ๊กแป๊กแต่พยายามอยู่ใกล้ๆเพื่อนนะครับถ้าเราอยู่ไกลเพื่อนมากๆเนี่ยหรือว่าเราไม่ได้ตี creep นานจนเกินไปเนี่ยเพื่อนก็จะไม่ได้ตังค์ที่ boost ไปนะเนี่ยจะเห็นว่าแบบเพื่อนอะได้ตังค์เว้ยเพื่อนอะรวยนะครับแต่สิ่งที่แลกกลับมาคือเลน carry อาจจะยืนลำบากอันเนี้ยเห็นว่า carry จะยืนอยู่คนเดียวตลอด mage จะต้อง protect ตัวเองนะครับ offlane จะต้องอยู่คนเดียวอันนี้ก็คือข้อเสียของแผนนี้แต่ว่าข้อดีคือป่ามึงรวยแน่ๆนะครับบอกเลยป่าโคตรพ่อโคตรแม่แห่งความรวยนะครับการเข้า fight ของเราก็วิ่งอันตดไปตดใส่หน้าแม่งนะครับ skill 2สามารถ chain lance ก็คือเกี่ยวโซ่ไปหาอีกฝ่ายก็จะเป็นการ stun นะครับ mini stun แล้วก็ถ้าเราเกี่ยวไปหาเพื่อนเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นการพุ่งไปหาเพื่อนเฉยๆอ่ะวิธีชุบครับ ประมาณนี้พยายามกะจังหวะดีๆนะครับกะจังหวะดีๆคือตัวเราอะตายได้แต่เพื่อนเนี่ยตายนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับการเล่นโรมมิ่งนะคือคุณจะตายก็ตายไปเถอะนะครับแต่คุณต้องปกป้องป่าหรือว่าปกป้องตัวแบกถ้าเกมนั้นป่าเราโง่นะครับแบบเกมเนี้ยสมมุติเกมนี้ผมดูแล้วเอาตรงๆนะถ้าป่าโง่ผมจะไม่ช่วยป่าเลยผมจะไปช่วยเลนอื่นผมจะไปช่วย carry นะครับเกมนึงมันจะมีตัวแบกอย่างน้อย2ตัวอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น mage ถ้าไม่ mage ก็ป่าไม่ป่าก็ carry นะครับมันต้องมีอยู่แล้วแหละมันต้องมีอยู่แหละมันจะไม่มีทางที่จะเจอแบบทีมกระจอกทั้งทีมถ้าเจอกระจอกทั้งทีมก็ทำใจครับ <laughs> ทำใจแล้วก็รอเกมหน้าแล้วกันนะครับถ้าเจอแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะแต่ผมคิดว่ามันคงมีแหละนะครับมันมีอยู่แล้วแหละถ้าเราขึ้น rank สูงๆน่ะ ก็เนี่ยก็พยายามเดินครับพยายามเดินเจอ creep ทำไงเป็นคุณทำไงผมไม่ตีนะผมรอเพื่อนครับรอเพื่อนครับคุณเพื่อนมาเลยครับคุณเพื่อนคุณเพื่อนมาเลยครับคุณเพื่อนเคลียร์ครับคุณเพื่อนเอาตังค์ไปเลยครับนี่คือหน้าที่ของโรมมิ่งนะครับผมบอกก่อนนี่คือหน้าที่ของโรมมิ่งนะผมไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่เล่น roam แล้วแบบ <laughs> กูเจอ creep กลางแล้วกูเคลียร์แม่งเลยทั้งกองถามว่าเคลียร์ทำวาซาบิแปะซะหอยหลอดจิ้มซอสจิ้มซอสหอยนางรมทำหอยเลยครับถามจริงเถอะคุณเป็น roam นะครับการที่คุณเคลียร์ creep กลางหรือเคลียร์ creep ในเลนที่ไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยเนี่ยคุณอาจจะได้เงินครับย้ำคำเดิมว่าพระเจ้าอาจจะให้อภัยคุณแต่ผมไม่นะครับคุณอาจจะได้เงินแต่ถามว่าคุณเอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไรนะครับคุณเอาไปออกของ roam เหรอนะครับมันก็ไม่ใช่ป่ะออกไปของแท้งคุณก็ฆ่าเขาไม่ตายอยู่ดีนะครับเรารอเพื่อนสักนิดนะครับอาจจะเสียเวลาสัก5วิ10วิหรือว่า3วิแต่รอเถอะครับเชื่อผมมันจะดีนะครับถ้าไม่รอเนี่ยก็อนาถเกินครับคุณก็เกินไปนะครับเกินคนนะครับ เพราะเล่น roam มันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะเสียสละนะครับคนแม่งไม่ค่อยเล่นกันพลาดนิดนึงก็โดนด่าพ่อแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีแฟนมาเล่นเอาง่ายๆถ้ามีแฟนหรือมีเพื่อนหรือแบบใครที่แบบอยากเล่น ROV จริงๆก็ให้เขาเริ่มจากตีมี่ผมมองว่ามันก็ดีอยู่นะครับแบบเนี้ยเดินกระต๊อกกระแตกกระต๊อกกระแตกถามว่าให้เราทำอะไรถ้าเพื่อนถามให้เราทำอะไรเราเล่นโรมมิ่งต้องทำอะไรบอกเดินตามกูจบนะครับจบแล้วกูจะตายมึงชุบนะครับกูจะตายชุบแค่นั้นนะครับแค่นั้นเดี๋ยวก็จบ <laughs> นะครับเดี๋ยวก็จบ จะตายชุบแบบเนี้ยแบบไอเพนเนี่ยอ่ะมึงจะตายได้ไหมอ่ะก็ชุบเนี่ยเรียบร้อยก็ตายไปด้วยกันเนี่ยเกิดมาใหม่นะครับแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองไม่จำเป็นต้องอะไรเลยคือเพื่อนตายเราชุบเพื่อนตายเราชุบนะครับเพื่อนไม่ตายอ่ะเราเดินฟาร์มกับเพื่อนแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเอง boost เงินไปนะครับแบบเนี้ยตอนแรกผมจะ warp กลับแล้วแต่ว่ามันยังมี creep อีกกองเราก็มายืนตรงนี้นะครับแล้วก็ warp ไปก็ให้เพื่อนเคลียร์ creep ไป <coughs> แล้วก็ฟาร์มแล้วก็กลับบ้านไปรีเลื่อนนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่กับเพื่อนทุกกองก็ได้แต่ว่าพยายามอยู่ให้เกือบทุกกองนะครับมันจะได้รวยนะครับเนี่ยตังเพื่อน 5,775 นะครับตังสูงสุดของทีมเรา 5,700 นะครับตังสูงสุดของมันเพิ่ง 4,000 นะครับเพิ่งก้าวมาจาก 3,900 เองก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วแบบเนี้ยเลนกลางถ้าผมเป็นป่าผมเคลียร์แม่งหมดแล้วแต่ว่าเป็น roam ครับ สิ่งที่ทำได้คืออะไรยืนรอ creep อย่าไปแตะนะเดี๋ยวตาย <laughs> creep มันตกใจง่ายอย่าไปแตะเดี๋ยวมันตกใจตายยืนแท้งๆรับ damage ไปนะครับอันนี้คือล่อตีนละที่ผมลาด creep เนี่ยจริงๆก็ไม่อยากทำหรอกนะครับได้100 บาทคนเดียวเนี่ยไม่คุ้มเลยเนาะ อ่ะ skill กดล้างก็สามารถช่วยกดล้างจากโรลิออนได้นะก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ อันนี้ถามว่ากดชุบทำไมพี่อ้าวมันจัด skill ใส่ผมกี่ skill ดูดิเนี่ยดูเลยกี่ skill เนี่ยเรียกว่าจัด skill ใส่ผมหมดแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นทีมแตกพ่ายครับ roam เราตายตัวเดียวถามว่าแล้วไง <laughs> ผมไม่ได้ตังค์อยู่แล้วถูกปะ <laughs> ผมไม่ได้ตังค์อยู่แล้วมันฆ่าผมไม่มี score kill ผมไม่มีอะไรเลยคือผมเป็นแท้งผมรับตีนโง่ๆของผมไปอะนะครับแค่นี้เองหน้าที่ของโรมมิ่งเปิด map รับตีนช่วยเพื่อนแค่นี้นะครับหลังจากตอนนี้ไปผมเห็นเฮ้ยไม่ได้ละชิบหายละเพนกูรวยคนเดียวไม่ได้อะเดินไปช่วยคาเฟนี่ฟาร์มหน่อยนะครับเดินไปช่วยคาเฟนี่หน่อยอะเดินมาอะคาเฟนี่เชิญเลยครับเชิญลัด creep เลยครับคุณพี่นะครับคุณพี่เชิญลัด creep เลยคุณพี่เชิญตีป้อมเลยเดี๋ยวผมอยู่ข้างคุณพี่เองนะครับแค่นี้นะครับจริงๆก็เป็นตำแหน่งสิ้นคิดเหมือนกันนะถ้าแบบไม่อยากจะคิดอะไรตีมี่หลุดก็แค่เดินโง่ๆตามตัวแบกแบบเดี๋ยวก็โหดเองนะครับถ้าเพื่อนจะเปิด dark ก็เดี๋ยวถ้ามันให้สัญญาณเราก็ไปแท้งนะครับหน้าที่ของเราคือแท้งนะครับมาย้อนหน้าที่ก่อนนะอย่างแรกเลย <coughs> ช่วยเพื่อนนะครับเล่นตีมี่เดินกับเพื่อน boost เงินให้เพื่อนนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำคือไปรับ damage โง่ๆนะครับอันนี้ย้ำหลายรอบมากคือแบบไม่มีเพื่อนอะแต่มึงเข้าไปคนเดียวอะแบบโอ้แทงแล้วครับเพื่อนแทงแล้วเพื่อนอันนั้นไม่เรียกแทงครับอันนั้นเรียกว่ารับ damage โง่ๆครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ <coughs> ฟาร์มต่อไปฮะ ฟาร์มต่อไปครับหมายถึงเพื่อนฟาร์มต่อไปส่วนเราอะ <laughs> ยืนฮะ ยืนไปเรื่อยๆนะครับยืนไปเรื่อยๆยืนแทงยืนรับ damage ให้เพื่อนประมาณนี้ <coughs> เราก็เดินนั่นแหละเดิน boost เงินให้เพื่อน boost เงินให้เพื่อนนะครับ คือตัวละครของเราอ่ะมันอาจจะแบบไม่ได้ทำ damage ได้ด้วยตัวเองแต่เชื่อ skill stun มันมีตั้ง2 skill นะครับช่วยได้เยอะประมาณนี้เลยคือถ้าเพื่อนเกิดมันจะง่ายครับเราก็หาจังหวะชุบเพื่อนแบบเนี้ยคือแม่งก็มั่นใจผมเกินจริงๆผมบอกเลยแม่งมั่นใจในตีมี่เกินอันเนี้ย แม่งมั่นใจว่าเราจะชุบแต่ก็โอเคแหละประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่นตีมี่เดินตามเพื่อนมีจังหวะชุบก็ชุบนะครับแล้วก็พวกของไอเทมนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์เลยเนาะจริงๆเกมนี้จบเร็วเกินอ่ะยังไม่ทันได้แนะนำอย่างอื่นเลยว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนมีเกาะเกิดเราควรชุบตอนไหนเพื่อนมีแข็งควรชุบตอนไหนไม่ทันหมดรอเกมหน้าแล้วกันนะทุกคนนะวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนลืมบอกอันนี้เป็นการกดไต่ Challenger เนาะก็อาจจะแบบไม่เห็นชื่อใครเป็นใครนะครับประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I just had another amazing idea.